สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพลอยปิยธรรมาภรณ์
ผมชัยยศเจริญสันติพงศ์ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้รอบขอบรั้วศิริราช รายการที่จะทำให้คุณรอบรู้เรื่องราวที่อยู่รอบรั้ว สถานที่รอบตัว และสิ่งต่างๆที่น่าสนใจ ทั้งในและนอกรั้วศิริราชค่ะ
สำหรับตอนนี้นะครับ ขอน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือที่ประชาชนทั่วไปขนานพระนามว่าสมเด็จย่า ผู้มีบทบาทสำคัญด้านการแพทย์และสาธารณสุขในประเทศไทยครับ
พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานไว้ในศาลาศิริราช100 ปีค่ะ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงผูกพันกับโรงพยาบาลศิริราชตลอดพระชนชีพ เริ่มตั้งแต่เมื่อทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เมื่อพุทธศักราช 2456 และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่สนับสนุนให้ศิริราชมีความเจริญก้าวหน้า จวบจนกระทั่งถึงวาระที่เข้ารับการถวายการรักษา และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538
พระราชกรณียกิจต่างๆของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงงานเพื่อปวงชน ในส่วนของการแพทย์และสาธารณสุข ทรงสละพระราชทรัพย์ ตลอดจนสิ่งของเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ผู้ป่วย ผู้พิการ และทรงเกื้อหนุนการสาธารณสุขนานับประการภายในโรงพยาบาลศิริราช มีหลายสิ่งที่เป็นอนุสรณ์ถึงพระราชกรณียกิจและพระเมตตา ไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อพุทธศักราช 2499 งานของมูลนิธิเริ่มจากการให้บริการสอนหนังสือแก่เด็กป่วยเป็นโรคโปลิโอ ซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช และในปีพุทธศักราช 2502 มูลนิธิร่วมกับองค์กรสหประชาชาติ รัฐบาลไทย ร่วมกันจัดตั้งโครงการสร้างโรงงานทำแขนขาเทียมชื่อว่า The Plan of Operation for Rehabilitation of Handicapped Children ทรงพระกรุณาเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดโรงงานณโรงพยาบาลศิริราช เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2503 ให้ชื่อว่า ตึกมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ นับเป็นโรงงานที่ทันสมัยมากแห่งหนึ่งในยุคนั้น มีชาวไทยและชาวต่างชาติจากละแวกใกล้เคียงมารับแขนขาเทียมนับหมื่นชิ้น
ตึกศรีสังวาลหลังแรกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2503 เป็นที่ทำการหน่วยกายภาพบำบัด เมื่อหมดสภาพการใช้งานจึงสร้างหลังปัจจุบันขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2530 ปัจจุบันเป็นสถานที่ทำการของหน่วยงานต่างๆ เช่น ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู หน่วยกายภาพบำบัด โรงเรียนกายภาพบำบัดของภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก อาคาร 100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2547 ทดแทนอาคารสูติศาสตร์เดิมทั้ง 5 หลังที่มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด ได้แก่ ตึกตรีเพชร ตึกสูติกรรม ตึกสามชื่อ ตึกเคียงสิริ ตึกอุ่นโปสยจินดา และตึกพรพิบูล ตึกสูติศาสตร์ และตึกอัตกรวีสุนทร
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานเงินก่อตั้งมูลนิธิธัญรักษ์ เพื่อสนับสนุนศูนย์ธัญรักษ์ที่โรงพยาบาลศิริราช สำหรับใช้เป็นสถานที่ตรวจวินิจฉัยเต้านมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย และมีพระราชดำรัสว่า ให้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสมมาใช้ที่ศูนย์ ให้ดูแลคนจนและคนรวยอย่างเท่าเทียมกัน
ทรงดำเนินการพระราชทานทุนพระราชมรดกตามพินัยกรรมของสมเด็จพระบรมราชชนกที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยพระราชทานให้แก่ศิริราชเพื่อใช้ประโยชน์ในการศึกษาแพทย์และการศึกษาพยาบาลจำนวน 500,000 บาท เงินจำนวนนี้ทรงจัดการพระราชทานเป็นระยะเพื่อให้แพทย์และพยาบาลได้รับพระราชทานเงินนี้อย่างทั่วถึง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงจัดสรรเงินจำนวนนี้เป็นค่าเครื่องแต่งกายเมื่อต้องเดินทางไปต่างประเทศ ปัจจุบันทุนนี้ชื่อว่าทุนพระราชมรดกสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกมีการหาเงินเข้ากองทุนเพิ่มขึ้นนับว่าทุนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงปฏิบัติตามพินัยกรรมนี้ให้ผลที่แท้จริงคือความรู้และประสบการณ์ที่อาจารย์แพทย์ได้ไปศึกษาและอบรมเพื่อนำความรู้มาพัฒนาต่อยอดให้วงการแพทย์ไทยได้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป
ในวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นี้ เป็นโอกาส 120 ปี พระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จึงขอน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ที่มีต่อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและส่วนรวมค่ะ
สำหรับในตอนหน้าเราจะพาไปชมสถานที่ใดต่อไป แอบบอกกันหน่อยนะครับว่าเราจะออกไปนอกโรงพยาบาลกันบ้างแล้ว
ค่ะแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อยากให้ทุกท่านคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ